เคยไหมคะ อยู่ในบ้านแท้ๆ แต่รู้สึกหายใจไม่สะดวก คัดจมูก จามไม่หยุด หรือแพ้ฝุ่นโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว ความจริงก็คือในอากาศที่เราหายใจในทุกวัน อาจจะเต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 แบคทีเรีย กลิ่นไม่พึงประสงค์ และสารเคมีที่เรามองไม่เห็นค่ะ และยิ่งอากาศภายในบ้านของเราอาจจะสกปรกกว่าข้างนอก 2-5 เท่า เพราะในบ้านเรามีแหล่งกำเนิดมลพิษที่เราไม่ทันระวัง เช่น ฝุ่นสะสมจากผ้าห่ม ผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ ควันจากการทำอาหาร น้ำมัน กระทะไหม้ กลิ่นอาหาร ขนสัตว์เลี้ยง สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ สารเคมีในบ้านจากน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาปรับอากาศ เชื้อราและแบคทีเรียที่เติบโตได้ดีในที่อับชื้น และแน่นอนค่ะ อากาศที่ไม่สะอาดหรือมลพิษสูง สามารถส่งผลร้ายต่อสุขภาพในระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 ที่สามารถแทรกซึมเข้าไปลึกถึงถุงลมในปอดได้ และแน่นอนค่ะ ผลกระทบในระบบทางเดินหายใจ อาจจะทำให้เราไอ เจ็บคอ จาม คัดจมูก หายใจติดขัด เสี่ยงเป็นโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดภูมิแพ้กำเริบได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ในด้านระบบหัวใจและหลอดเลือด มลพิษในอากาศทำให้หายใจผิดจังหวะ ความดันสูง เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือด และหลอดเลือดในสมองตีบและแตกค่ะ ในด้านระบบประสาทและสมองนะคะ การได้รับฝุ่น PM 2.5 สะสมในระยะยาว อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการสมองในเด็ก เพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ค่ะ ในด้านสุขภาพผิวหนังและดวงตา อากาศที่ไม่สะอาดอาจจะทำให้ผิวแห้ง แพ้ง่าย เกิดสิว ระคายเคืองตา แสบตา น้ำตาไหลได้ค่ะ และในเด็กและผู้สูงอายุมีความเสี่ยงมากที่สุดค่ะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเด็กยังไม่แข็งแรง หรือผู้สูงอายุที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่เสื่อมลงทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย และฟื้นตัวได้ยากกว่าคนทั่วไปค่ะ เห็นไหมคะว่าลมหายใจที่สะอาดคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี การดูแลบ้านของคุณด้วยเครื่องกรองอากาศที่ไว้ใจได้ ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ และนี่เลยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ Atmosphere Sky Mini เครื่องกรองอากาศตัวจิ๋วแต่ประสิทธิภาพไม่จิ๋ว น้องกรองได้เล็กถึง 0.0024 ไมครอน ดักจับไวรัส แบคทีเรีย และฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99.99%และแผ่นกรองของเราเป็นแบบ 3 in 1 นะคะ มีประสิทธิภาพการกรองถึง 3 ขั้นตอนเลยค่ะ กรองหยาบ กรองกลิ่น และกรองฝุ่นค่ะ น้องสามารถกรองสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ถึง 330 ชนิดเลย และมั่นใจด้วยมาตรฐานรองรับระดับสากล และที่สำคัญน้องเสียงเบามากๆ ไม่รบกวนการนอนแน่นอนค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องกรองอากาศมีความสำคัญขนาดไหน ถ้าคุณใส่ใจสุขภาพตนเองและคนในครอบครัว การลงทุนกับเครื่องกรองอากาศดีๆสักเครื่อง เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ เพราะบ้านที่สะอาดไม่ใช่แค่พื้น แต่ต้องอากาศด้วย ให้เครื่องกรองอากาศ Amway ดูแลอากาศภายในบ้าน ให้ลูกหลานหายใจได้อย่างเต็มปอด ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือโปรโมชั่น สามารถทักหาอิทหรือนักธุรกิจ Amway ที่อยู่ใกล้ท่านได้เลยค่ะ